เอามาเจอเครื่องเสียงในงาน สวัสดีทักทายอาจารย์ สวัสดีครับผม ทีมงานอะไรครับอาจารย์
ทัดมิวสิกครับ
สุทัศน์มิวสิก
ครับ
อยู่บ้านไหนครับนี่
บ้านนี้นครทอง
บ้านพลทองเลยครับผม วันนี้ลงงานบวช
ครับ
ไหนขอเบิ่งระบบเสียงของอาจารย์หน่อยนะครับ
ครับ
มีอะไรบ้าง mix เป็นของ
ออโต้
Alto นะครับ
ครับ
ZMX 112 FX เนาะ
ครับ
ตัวเล็กครับผม
ครับ
มาดูไหนใช้อะไรบ้างฝั่งนี้
อันนี้ก็เป็นซอส DBK
DBK Cross
ครับ EQ
อาจารย์เล่น2ทางหรือ3ทาง
เป็น3ทางครับ
3ทางเนาะ
อันนี้ก็ EQ ครับ Audio
ครับผม
แล้วก็อันนี้ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เนาะ 2ตัวล่างไม่ใช้
ครับแล้วก็อันนี้ปลั๊ก
โอ้
jumper
power เป็นของอะไรนี่
อันนี้ TDK Signal ครับ
อันนี้ขับอะไรครับอาจารย์
ขับเบส
ขับเบส
ครับ4โอห์ม
4โอห์มเนาะ
ครับ
ครับ
อันนี้ขับแหลม อันนี้
Audio Jockey
ครับ อันนี้ขับกลาง
ขับกลาง โอ้ ตัวเล็กขับเบส
ครับ ครับ
DXC 18เนี่ยขับเบส
ครับ
ตัว Audio Jockey ขับกลางขับแหลม
ครับ
เจ๋วเลยตู้เบสเป็นตู้สูตรอะไรครับอาจารย์
เป็นเทอร์โบของช่าง F ครับ F บ้านใหม่เรือทอง
อ๋อ ช่าง F ใช่ไหมเทอร์โบช่าง
ครับ
F
ครับ FG
ดอกลำโพงเหรอครับ
เป็นของคานิมรกต
คาเนะมรกตเนาะ
ครับ
อาจารย์มีกี่ใบครับตู้เบส
มี8ใบแค่นี้นะ
มี8ใบแค่นี้เสียงกลางล่ะ
ครับ เสียงกลางก็ใช้ดอกของPA 200S ครับ
PA 200S
แล้วก็แหลมตอง8
แหลมตอง 8
ครับ ทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม ขอฟังเสียงหน่อยแล้วกันอาจารย์ เปิดจบแบบเท่ๆให้หน่อย
จุดเด็ดที่
ครับผม อาจารย์กำลังจวดรถแห่อยู่เลยเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวฟังเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์สักเพลงหนึ่งครับผม จบแบบเท่ๆนะครับ
อันไหนเนี่ย
ของนี่ของผู้ชายเนี่ยครับ
อันนี้นะ
ครับผมจวดเลยครับอาจารย์ฟังระบบเสียงของสุทัศน์ซาวด์ บ้านพลทองครับ
โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เนื้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้า ลา เฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตาอย่าหาทำแบบนี้เด้อลา แห่งปานด้วยตาเจ้ายังนอกใจ มือเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละ ได้ข่าวคาดองของสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัว เฮา มือเจ้าไปดี มันเจ็บสักใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวความหักสองเฮายินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ชุ่ม จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับจากบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับจบแบบเท่ๆ ฝากพี่น้องเขาเชิญในผลงานเพลงครับ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละ ได้เข้าคาดองกองสูงเสียดฟ้าคนที่น่ารักกลายเป็นตัว เฮา เมื่อเจ้าไปดีมันเจ็บสักใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าเพื่อลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวความหักสองเฮายินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเธอให้เย็นให้ชุ่ม จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆเป็นอายสิกลมหัวใจสำได้ ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเธอให้เย็นให้ชุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้
เอา ไม่ธรรมดาเลยเทอร์โบช่างเอฟสุดยอดเสียงดีมากเลยอาจารย์
ขอบคุณครับ
แจ่มมากเลยเดี๋ยวลดเสียงก่อนครับ
ครับ
อันนี้ชุดนี้อาจารย์รับงานเท่าไหร่ถ้างานปกตินะ
งานปก
แบบไม่ใช่งานของญาติตัวเองอ่ะ
ติก็ชุดเล็กก็อยู่ประมาณ1,600
อันนี้ถือว่าชุด
ชุดอันนี้ชุดใหญ่
ใหญ่ของอาจารย์
ครับ
อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
คืนละ1,900
คืนละ
ครับ ครับ
1,900ทำไมไม่เอาให้ถึง 2,000 ล่ะอาจารย์
<laughs>
ลดให้เขา100บอก
ครับเลขสวย
ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับพี่น้องครับผมสำหรับใครที่หาเครื่องเสียงนะครับแถวแถวตำบลด่านเนาะ
<laughs> ครับ ครับตำบล
ตำบลด่าน
หมู่หก
หมู่ 6นะครับบ้านโพนทองหรือตำบลใกล้เคียงแถวๆนี้นะครับก็ฝากทีมงานสุทัศน์ซาวไว้ด้วยแล้วกันครับผม วันนี้ก็จะแห่เนาะแห่นาคเนาะ
ใช่ครับ
บวชพรุ่งนี้
ครับบทพรุ่งนี้
ครับผม
แห่วันนี้
แห่วันนี้
ครับ
แจ๋วเลยครับอาจารย์อ้าวขอบคุณอาจารย์มากครับผมสวัสดีครับผม
ครับขอบคุณครับครับ